ชาวเน็ตต่างชาติบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า และส่องความคิดเห็นเป็นชาวเน็ตต่างชาติ และก็ยังคิดเห็นยังไงหลังเห็นชุดนี้ของชมพู่อารยา บอกเลยว่าก็ยังคงพูดถึงอย่างมากมายในโลกโซเชียลในโลกมีเดีย และของ Facebook และของชมพู่อารยาหลังจากได้เดินพรมแดงที่อีกครั้ง 76 ที่ได้ลุคที่ 3 แม่ชมพู่ชุดที่แบรนด์ดังอย่างที่แบรนด์ดังที่ห้ามผมทรงสวยเต็มเต็มที่แต่ก็ดูเข้าบุคลิกแต่ก็ยังสวยสง่าจัดเดทที่เครื่องครบ และประดับอื่นๆ และจากก็ยังเข้าไปคอนเซ็ปต์ลุคได้คอนเซ็ปต์อีกครั้งอย่างเช่นที่ได้ลุคนี้เหมือนว่าจะชักกระชากใจชาวเน็ตไม่น้อยเลยทีเดียว กับภาพที่ดูเผยแพร่ออกไปนั้นต่างก็มีคนเข้ามาพูดถึงอย่างมากมายถึงเรื่องสีชุดที่ดูแล้วก็สีจืดไปกับพรมแดงของที่รูปร่างนั่นเองแต่ไม่เพียงแต่ชาวเน็ตไทยก็เท่านั้นที่วิพากษ์วิจารณ์ แต่ยังรวมไปถึงชาวต่างชาติก็ยังพากันวิพากษ์วิจารณ์ลุคชุดนี้เช่นกัน พร้อมกับใจความบอกว่ารองเท้าไม่เท่ากับชุดเลย แต่ก็ชุดที่ใส่มันกระชากใจมากๆเลยค่ะ อย่างไรก็ตามงานที่ได้ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็เป็นกำลังใจให้กับแม่ชมปีต่อไปนะจ๊ะ